เราจะพาคุณไปประเทศจีนกันค่ะ มีพระราชาพระองค์หนึ่งอารมณ์ไม่ดีและเบื่ออาหารเป็นอย่างมาก
ฮ่า ว้าวุ่นจัง
พ่อครัวต่างทำอาหารมากมายมาให้พระราชา หวังว่าจะให้พระราชาอารมณ์ดีขึ้น และทานได้มากขึ้น แต่ก็ไม่เป็นอย่างที่หวัง พ่อครัวยังคงไม่ลดละความพยายาม ทำอาหารมากมาย แต่ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พ่อครัวเดินเล่นอยู่ในสวนนั้น
และก็ได้ไปหยุดอยู่ที่บึงน้ำ
มองดอกบัวแสนสวยที่อยู่ในบึงน้ำ อยู่ๆพ่อครัวก็คิดอะไรบางอย่างออก จึงรีบกลับไปครัว คิดจะทำอาหารให้เหมือนกับดอกบัว ด้วยการนำดอกบัวลงกระทะ
อุ้ย ไม่ ฮ่า เกือบจะทำไฟไหม้ห้องครัวเสียแล้ว คิดใหม่ดีกว่าเรา
อยู่ๆพ่อครัวก็หันไปเห็นไข่ไก่
โอ้ ไข่ไก่ช่างประกายแสงอะไรเช่นนี้
หลังจากนั้นพ่อครัวก็นำน้ำใส่กระทะ ตอกไข่ใส่ รอจนไข่สุก และอาหารใหม่ก็ได้เกิดขึ้น นั่นก็คือไข่ดาวนั่นเอง พ่อครัวดีใจเป็นอย่างมาก รีบนำไข่ดาวไปให้พระราชาทาน และได้อธิบายให้พระราชาฟังว่า ไข่แดงจะเปรียบเหมือนฝักบัว ในขณะที่รอบนอกไข่ขาวนั้นกรอบเบา จะเปรียบเหมือนกลีบบัว เมื่อพระราชาได้ฟังพ่อครัวพูด และได้เห็นไข่ดาวก็ตกใจ
โอ้ มันช่างน่าทานอะไรเช่นนี้ งำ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  อร่อยดีแฮะ
วันเวลาผ่านไป พ่อครัวต้องออกจากราชการกลับบ้าน
ลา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 
พ่อครัวจึงชักชวนเพื่อนบ้านทำไข่ดาว
เธอเธอเธอมาทำไข่ดาวกันไหม
จากบ้านที่1ไปบ้านที่2ไปบ้านที่3เผยแพร่ไปทั่วจนเปลี่ยนเป็นการทอดไข่ดาวด้วยน้ำมันในปัจจุบัน ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดซีรีส์แอนิเมชันถัดไปค่ะ